ทุกเช้าวอร์เรน บัฟเฟตต์เริ่มต้นวันด้วยพิธีกรรมเดียวกัน ไม่ใช่กาแฟ ไม่ใช่ออกกำลังกาย แต่เป็นสิ่งที่สร้างมูลค่ากว่า 100 พันล้านดอลลาร์ ความลับคือ เขาเขียน ปากกาและกระดาษธรรมดา บางครั้งบนซองจดหมาย เศษกระดาษ หรือแม้แต่ขอบหนังสือ นิสัยเล็กๆ นี้เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทุกวัน บัฟเฟตต์ใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงอ่าน หนังสือ หนังสือพิมพ์ รายงานประจำปี งบการเงิน แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง เขาจดทุกสิ่งที่สำคัญ ความลับการจดบันทึกของบัฟเฟตต์คือ เขาเขียนทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ความสม่ำเสมอนี้คือสิ่งที่แยกผู้ชนะออกจากคนอื่น นี่คือ 3 เคล็ดลับการจดบันทึกของบัฟเฟตต์ที่คุณสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงความสำเร็จ เคล็ดลับที่ 1 จดทันที อย่าปล่อยให้ไอเดียดีๆ หลุดลอยไป เคล็ดลับที่ 2 จดทุกวัน ฝึกให้เป็นนิสัย เคล็ดลับที่ 3 จดเฉพาะสิ่งสำคัญไม่ใช่ทุกอย่าง บัฟเฟตต์พิสูจน์แล้วว่าได้ผล นิสัยเล็กๆ ที่ทำทุกวันสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ คุณพร้อมเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงหรือยัง จำไว้ ปากกาคือเครื่องมือ การจดคือพลัง และวินัยคือกุญแจสู่ความสำเร็จ เริ่มเขียนวันนี้เลย